ฟร้องศุภกิจร้องสายไหมต้องรอดถูกเอ้ชุติมานำรถไปซ่อนไม่จ่ายค่างวดจ่อถูกฟ้อง กลายเป็นประเด็นดราม่าเลยทีเดียว หลังจากที่ฟร้องศุภกิจประสงค์ อดีตแฟนเด็กของเอ้ชุติมา นายนาได้ร้องเรียนไปทางเพจสายไหมต้องรอด หลังเลิกรากับอดีตแฟนสาวไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ BMW และบ้านมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถ เพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืน และนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้วจนทำให้ชื่อตนเองถูกแบล็คลิสต์ โดยตอนที่เลิกกันก็มีการทำสัญญาว่าอดีตแฟนสาวจะเป็นคนดำเนินการส่งทั้งสองอย่างจนเสร็จสิ้นและตนเองจะเป็นคนโอนกรรมสิทธิ์ของทรัพย์สินทั้งสองอย่างให้กลับไปเป็นของอดีตแฟนสาว แต่ต่อมาตนเองมาทราบช่วงต้นปีว่าบ้านที่เคยอยู่ด้วยกันถูกธนาคารยึดเนื่องจากขาดส่งนานกว่า 4 เดือน และเมื่อไปตรวจสอบก็พบว่าทรัพย์สินที่เป็นเฟอร์นิเจอร์หรือข้าวของในบ้านถูกขนออกไปหมด รวมถึงรถยนต์ BMW คันที่อดีตแฟนสาวนำไปก็มีหนังสือจากทางไฟแนนซ์มาว่ารถมีการขาดส่งนานหลายเดือนและอย.กู้ระหว่างการทำเรื่องที่จะยื่นฟ้องตนเองในฐานะที่มีชื่อเป็นผู้กู้ซื้อรถคันดังกล่าว เพราะไฟแนนซ์ไม่สามารถติดตามตัวรถคันดังกล่าวได้ พอตนเองพยายามติดต่อสอบถามไปที่คนสนิทของอดีตแฟนสาว ก็ได้รับคำตอบว่าไม่รู้ว่ารถคันดังกล่าวปัจจุบันอยู่ที่ใด ตนเองจึงพยายามแจ้งให้คนสนิทของอดีตแฟนสาวไปเจรจา ให้นำเงินมาปิดบัญชีเงินกู้รถคันดังกล่าวเพื่อจะได้ยุติปัญหาแต่ก็ไม่มีการดำเนินการกลับมาแต่อย่างใด ตนเองยอมรับว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ตนเองเสียหายเป็นอย่างมาก เนื่องจากอายุเพียง 25 ปี กลับต้องถูกแบล็คลิสต์จากธนาคารและไฟแนนซ์ที่กำลังดำเนินการทางคดีอยู่ เพราะไม่สามารถติดตามตัวรถกลับมาได้ ตนเองอยากให้ทางอดีตแฟนสาวนำรถกลับมาคืนทางไฟแนนซ์เพื่อทำให้เรื่องนี้ยุติลง เพราะตนเองก็ยอมที่จะเสียประวัติกับทางธนาคารในเรื่องของบ้านไปแล้ว ไม่อยากเสียประวัติกับทางไฟแนนซ์อีกต่อ รวมถึงตอนนี้ตนเองก็ไม่ได้มีงานในวงการบันเทิงอีกแล้ว เพราะหลังจากที่มีการเลิกรากันอดีตแฟนสาวก็ได้มีการไปพูดออกตามรายการต่างๆว่าตนเองมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องการดื่มกินสุราจนเสียการเสียงาน และเป็นเหตุให้ต้องเลิกรากันซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง เพราะตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันตนเองไม่เคยเหลวไหลและก็อยู่กับอดีตแฟนสาวตลอดเวลา ยอมรับว่าเมื่อช่วงประมาณ 2 ปีที่ผ่านมาเคยมีประเด็นเรื่องชู้สาว ซึ่งตนเองก็ได้ให้รหัสผ่านโซเชียลทุกอย่างไปกับทางอดีตแฟนสาวเพื่อความสบายใจ แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นจนทำให้ต้องเลิกรากัน ส่วนสาเหตุที่ตอนคบหาดูใจกันมีการซื้อบ้านและรถในชื่อของตนเอง เนื่องจากอดีตแฟนสาว มีปัญหาทางด้านประวัติทางการเงินไม่สามารถดำเนินการได้ สำหรับประเด็นทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร เอชุติมาเตรียมแถลงข่าวเร็วๆนี้